WAX ครั้งเดียวอยู่ได้สามเดือนด้วยตัวนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ วันนี้มาพร้อมกับช่างโน้ตเหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ แก้มจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของที่ร้านที่ใช้อยู่นะคะ KEERX Ceramic Polymer Wax นะคะ แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการใช้แล้วก็ประโยชน์ของมันว่าดียังไงนะคะ
คลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
ขั้นตอนไม่ง่ายไม่ยากเกินไปนะคะ คุณผู้ชมทำตามได้นะคะ รถคันนี้เนี่ยเรามีการล้างทำความสะอาดมาแล้วเบื้องต้นนะคะ จะมีการล้างยางมะตอยแล้วก็ลูบดินน้ำมันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็ดแห้งนะคะ รถคันนี้ประมาณสามเดือนนะคะ แก้มแนะนำนิดนึงนะคะ น้ำยาตัวนี้มันจะเหมาะกับรถที่อาการยังไม่หนักคำว่าอาการยังไม่หนักก็คือยังไม่มีคราบไคลที่หนาแน่นนะคะ มันก็จะได้ประสิทธิผลที่ดีกว่านะคะ มาเดี๋ยวแก้มมาแนะนำน้ำยาก่อนนะคะ ว่าข้างในนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ มันเขียนว่าเลขหนึ่งนะคะ step ที่หนึ่ง step ที่สอง แล้วก็มีผ้ามาหนึ่งผืนนะคะ แล้วก็จะมีถุงมือหนึ่งคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในซองที่เขียนว่าเลขหนึ่งมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นแชมพูแว็กนะคะ แล้วก็ฟองน้ำดินน้ำมัน จริงๆด้านนี้เนี่ยที่ร้านอ่ะเราไม่ได้ใช้นะคะ เราจะใช้ฝั่งนี้ เราจะใช้แบบดินน้ำมันของเขาโดยตรงนะคะ เราจะใช้ตัวนี้ แล้วก็มีผ้าที่ชุบน้ำยาแล้ว เราเรียกกันง่ายๆว่าผ้าแว็กอะค่ะ ชุบน้ำยาโพลิเมอร์แล้ว น้ำยาตัวนี้ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าเวลาที่มันโดนอากาศแล้วเดี๋ยวมันจะแข็งตัวนะคะ ค่ะ เบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะทำตามเดี๋ยวก็เดี๋ยวทำตามคลิปนะคะ เดี๋ยวแก้มจะลงน้ำยาให้ดูนะคะ ว่าเป็นแบบไหน มาช่าง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนการลงน้ำยานะคะ ก็ใส่ถุงมือตามช่างโน้ตเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไล่รถอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะลงฝั่งหนึ่งให้คุณผู้ชมดูก่อนว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ ไล่ไล่รถด้วยผ้าเปียกนะคะ เราก็จับดูบอดี้รถยนต์นะคะว่ามันร้อนมากไหม ค่ะ ในซองหมายเลขสองเนี่ยจะเป็นน้ำยาผ้าชุบโพลิเมอร์แล้วนะคะ มีน้ำยาอยู่ในผ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ทำตามคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงเป็นแนวตั้งแนวนอนนะคะ ทีละชิ้นค่ะ ที่เราต้องลงแนวตั้งแนวนอนเนี่ยเพื่อที่ไม่ให้มันเกิดช่องว่างนะคะ ให้น้ำยามันโดนทั่วค่ะ จริงๆผ้าผืนหนึ่งที่เขาแถมมาคงจะไม่พอสำหรับรถหนึ่งคันนะคะ คุณผู้ชมควรมีผ้าสำรองไว้นะคะ สัก สองถึงสาม ผืนนะคะ ค่ะ นี่เราก็ลงเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนการลง อันนี้ฝั่งนี้เราลงแล้ว ฝั่งนั้นเรายังไม่ได้ลงนะคะ ความรู้สึกก็จากความสัมผัสอันนี้จะลื่นกว่า ฝั่งที่ยังไม่ได้ลงก็ยังฝืดๆอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทดลองให้ลูกค้าดูว่าไอ้ฝั่งที่ลงกับไม่ลงมันแตกต่างกันยังไงด้วยการฉีดน้ำนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างโน้ตฉีดให้ดูนะคะ ฝั่งฝั่งที่เราลงโพลิเมอร์ลงไปมันก็จะเป็นเม็ดวงกลมนะคะ ไอ้ฝั่งที่เรายังไม่ได้ถูกลงเนี่ย เม็ดน้ำก็จะแตกตัวค่ะ นี่ก็เป็นการรีวิวน้ำยา KEERX นะคะ Ceramic Polymer Wax นะคะ มันดียังไง ถ้าเราเคลือบไปแล้วสีรถเราจะเข้มขึ้นเงาขึ้นนะคะ แล้วก็เงาได้ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ วัน ก็คือ สอง เดือนถึง สาม เดือนนะคะ จากการทดลองจริงนะคะ ป้องกันกดฝนได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ขี้นกได้ช่วงระยะ เก้าสิบ วันนะคะ อันนี้ก็ทดลองจริงแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะทำกับ Autoplus นะคะ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ อันนี้คุณลูกค้านัดคิวเข้ามานะคะ แล้ววันนี้แก้มกับช่างโน้ตต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากด้วยนะคะ